สวัสดีครับ วันนี้เอาอาการของเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ ตัวนี้ซัก ได้แต่ไม่ปล่อยน้ำครับ ปั่นได้ ก็คือไม่ปล่อยน้ำนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นตัว เขาเรียกว่าน่าจะเป็น drain motor นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย ปกติสามารถเช็คได้นะครับ มันมีสายไฟอยู่2เส้นตรงนี้นะครับ เข้าขั้ว drain motor นะครับ เช็คได้ ก็สามารถเอาไขควงเช็คไฟหรือ มิเตอร์ หรือจะ ใช้หลอดไฟ เช็คดูนะครับ โดย ไปกดปุ่มฟังก์ชันปั่นนะครับ เพราะว่าตอนปั่นเนี่ย ไฟจะจ่ายให้กับตัว drain motor เพื่อดึงตัวสลักตรงนี้นะครับ ดึงสลัก เนี่ยครับ เพื่อปล่อยน้ำทิ้งนะครับเนี่ย แต่พอดีว่าตัว drain motor เนี่ยสายเนี่ยครับเนี่ย มัน ไม่ถูกดึงเข้านะครับ คิดว่าสันนิษฐานว่าตัวนี้เสียนะครับ ผมคิดว่าส่วนมากแล้วตัวนี้เสีย นะครับ สายไม่ขาดแล้วก็บอร์ดไม่น่าพังนะครับ โอเค ลองเปลี่ยนกันเลย ครับ เริ่มต้นก็ ล้มเครื่องนะครับ แนวนอนนะครับ เสร็จแล้วเปิดฝา ตรงนี้ครับ ที่มันเป็นกันพวกหนูกันพวกอะไรนะครับ ก็จะมีน็อตยึดนะครับ แล้วก็ สายนี้มาใส่นะครับ โอเค ตัว เก่านะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ แต่ก็เป็นของมือสองนะครับ ตัวนี้ซื้อมาราคา 149 บาท บวกค่าขนส่งก็เกือบ 194 บาทนะครับ ลองเปลี่ยนดู ลองเช็คดูนะครับ เรากดไปที่ฟังก์ชัน ปั่นหมาดนะครับ กด เดี๋ยวลองกดสตาร์ทดูนะครับ กดสตาร์ทตรงนี้นะครับ แล้วผมลองดูข้างล่างนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ เคลื่อนแล้วครับนี่ ตัว drain motor ก็จะหมุนนะครับ เรียบร้อยครับ ถือว่าเปลี่ยนเรียบร้อยผลตกพอดีนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ที่รับชมติดตามครับคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ